เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาจากทางบ้านเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นพระอะไรนะครับ จริงๆถ้ามีพระสายอื่นเนาะนะครับ ส่งมาดูได้นะ อันไหนที่มีราคาก็เดี๋ยวผมประเมินราคาไปให้ อันนี้อาจจะจำนวนเยอะนะ เป็นพระย่อยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นงานเหมานะครับ ก็ลูกค้าให้เหมาก็เหมาให้ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ต้องบอกว่า เยอะมากนะชุดนี้นะ นี่พระผงต่างๆนะครับ อันนี้บางองค์อาจจะยังไม่ได้มีราคาสูงนะครับ ก็ต้องตีรวมเอาตีเหมามานะครับ อันนี้ พระน่าจะเป็น100 องค์นะชุดนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมรวบใส่นี่ไปเลยแล้วกัน นะครับ นี่นะครับก็เป็นพระได้จำนวนแบบนี้ก็มูลค่าหลายพันบาท ใครมีก็ลองส่งมาดูครับพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยหรือว่าพระเครื่องยอดนิยมเนาะเป็นพระแท้เราก็รับเช่าให้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกทองคำนะครับกรอบทองคำพระทองคำนะครับเงินต่างๆ เครื่องนาคต่างๆ ก็ลองส่งมาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม